โอ้โหงอนไก่นี่ก็เลยไม่ไอ้นั่นเนาะคุณลุง ไม่ให้ได้แห้งให้ เอาคนตัดหรือว่ามันล้มเองคะ
ล้มเองมันแห้งแล้วเก็บไว้
ว่าจะเอาดอกค่ะ ว่าจะเอาเมล็ดนะ ว่าจะเอาเมล็ดไว้ปลูกนะคะ เพราะว่าเป็นพันธุ์หงอนไก่ใหญ่ที่งามมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าเปียกจะเก็บไปตากแห้งเอาไว้ เอาเมล็ดไว้ปลูกนะคะเนี่ย มันขาดน้ำมันก็เลยแห้งล้มก่อนกำหนดเวลา ความจริงแล้ว ดอกหงอนไก่น่าจะได้แห้งกว่านี้นะคะ น่าจะได้แห้งกว่านี้จึงเก็บเมล็ดเอาไว้ปลูกได้ แต่นี้มันล้มนะคะ มันหักก่อนกำหนดเวลาเนื่องจากว่าขาดน้ำ แล้วดอกใหญ่มากนะคะ ทุกท่านเห็นไหมคะ โอ้ดอกใหญ่มากเลย มันก็เลยมีน้ำหนักทำให้ต้นหักลงมาก่อนเวลากำหนดด้วย ไม่ได้มาเอาไม้ค้ำยันนะคะ แต่ไม่เป็นไร ล้มก่อนแต่ก็จะตากเอาไว้นะคะ ตากไว้ เดี๋ยวป้าจะหาที่ตากเอาไว้ ตากไว้ที่ไหนดี นี่นะคะ มีถังเล็กอยู่ตรงนี้ ป้าก็จะเอาหงอนไก่ ดอกหงอนไก่ตากเอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ปลูกอีกนะคะ ให้เมล็ดมันแห้งนะคะ ตากเอาไว้ให้เมล็ดมันแห้งแล้วก็จะปลูกอีก คงจะได้เยอะนะเนี่ย ถ้าหากเมล็ดเขาแก่ให้เนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการทำความสะอาดสวนของคุณลุงของพวกเรา กระท่อมชมจันทร์อยู่นะคะ ยังไม่เสร็จง่ายๆนะคะ วันนี้ ช่วงวันหยุดเราก็ไม่ได้หยุด ก็ทำงานเฮ็ดเวียกสวนนะคะ ก็ฉวยโอกาสที่จะรื้อทำความสะอาดสวน เนี่ยคุณลุงก็ต้องมารื้อตรงนี้อีกนะคะเนี่ย รื้อสวนผักสวนครัวออกนะคะ ถ้าจะปลูกใหม่ก็คือรื้อออกปลูกใหม่ ถ้ายังไม่ปลูกใหม่ก็คือรื้อออกให้มันสะอาดนั่นเอง มันรกไปหน่อย มันไม่หน่อยนะ ไม่หน่อย มันรกมากนะคะ รกมากแล้วก็ดูก็จะไม่สวยไม่งามแหละ ก็ต้องเอาออกนะคะ น้องไหมทอง เอาน้องไหมทอง <laughs> เจอละทีนี้ ป้าเอาน้ำใส่ต้นมะม่วงหาวเอาไว้ น้องไหมทองก็ไปเจอก็อยากจะกินน้ำ เห็นแปลกๆ บางทีก็ขุดนะคะ ไปแล้ว <laughs> ก็มาดูคุณลุง เริ่มที่จะรื้อแปลงผักนะคะ แปลงพืชผักสวนครัวเอาออกเลยค่ะคุณลุง โหระพาใช่ไหม คุณลุงก็อาจจะเอาไว้บ้างเป็นบางต้นนะคะ ต้นไหนที่แก่เก่าแก่เยอะก็เอาออกไปเลย ก็จะเอาไว้บ้างเฉพาะกะเพรานะคะ กะเพราก็ถ้าใส่น้ำเข้าไปก็ยังพอได้กินได้อยู่นะ เพราะว่ามันต้นใหญ่ แต่ตอนนี้ คุณลุงเราน่าจะรื้ออันนี้ออกตั้งแต่ตอนที่มันขุดได้เนาะ ตะกร้าไหม ตะกร้าที่เราฝังไว้ในแปลงไหม ตอนนี้น่าจะรื้อยาก เพราะว่ามันดินแข็ง มีหัวไหมคุณลุง ถั่วนะคะ
เก่า โดน
ก็มีหัวเก่า
ปลูกเป็นหมดก่อนทีนี้ทีหลัง
เอาออกเลย คือเราได้ทำก็ดีมากแล้วที่เราได้รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะ เราได้ทำ <laughs> ก็มีน้องไหมทองขี้ลื้อไหมทองจอมซนนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ตายายอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ โอ้แสงขาว แสงขาวย้อนแสงนะคะ ตอนนี้แดดเริ่มแรงขึ้นแล้วนะคะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นภาพชัดเจนเนาะ อันนี้ก็คือ น้องไหมจะช่วยรื้อไหมคะ น้องไหมจะช่วยคุณตารื้อไหมลูก โอ้ แต่กะเพราต้นนั้นมันอยู่ข้างนอกเฟรม คุณลุงเอาออกเลยก็ได้ ต้นใหญ่นะ มันอยู่นอกเฟรม นอกกระบะ นอกกระบะนะคะ มันก็จะไม่สวย ก็จะรกอยู่ข้างนอกได้นะคะ ไอ้ที่อยู่ข้างในนี่ก็เยอะอยู่ รื้อหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะ ที่นี่ แต่มันก็เกิดขึ้นอีก ตราบใดที่มันยังมีน้ำหมอกหรือฝน น้ำฝนหรือหมอกนะคะ ที่ตกลงมามันก็ยังมีเกิดขึ้นได้ ก็เป็นหญ้ารกให้เราได้ทำความสะอาดอยู่ตลอดนะคะ ความจริงคุณลุงทำครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มันก็เกิดขึ้นใหม่อีก หญ้ามันก็เกิดขึ้นใหม่อีกนะคะ เนี่ย ทำให้เราต้องรื้อ ต้องทำกันตลอดเลย ชีวิตชาวสวน ก็อดทนเอาเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาน้องไหมออกไปเก็บสวรส พาน้องไหมไปเก็บสวรสข้างนอกเนาะ อันนี้คือแปลงผัก ที่เราทำเอาไว้ใช้อิฐบล็อกนะคะ ที่จะมาทำเป็น แปลงนะคะ แปลงถาวร สามารถปลูกผักปลูกอะไรได้ ปลูกพืชผักสวนครัวกินเองได้ทุกฤดูกาลนะคะ แต่ตอนนี้มัน รกก็ต้องรื้อออก ถ้ามีเวลาก็ปลูกใหม่นะคะ ถ้าไม่มีเวลาปลูกก็เอาให้มันสะอาด ให้มันไม่รกนะเนาะ มาแปลงตรงนี้ป้าพามาดูกระชายขาว กระชายขาวที่คุณลุงปลูกเอาไว้ ตอนแรกคุณลุงนึกว่ามันตายหมด แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นมาอยู่นะคะเนี่ย ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็เหี่ยวด้วยตอนนี้เดี๋ยวป้าจะเอาน้ำมารดซะหน่อย ที่ได้เหี่ยวเหมือนป้าเล่านะคะ มันรกมาก หญ้ามันรกแล้วก็มีหญ้าหนามแบบมายาราบนี่เยอะ ไม่สามารถลุยเข้ามารดน้ำได้ มันก็เลยต้องเหี่ยวนะคะ ฟ้าทลายโจรอยู่ตรงนั้นก็มีกระชายขาว มีฟ้าทลายโจร มี ตะไคร้ก็นั่นแหละ เหี่ยวแห้งไป เหลือต้นเดียวก็หวังว่าจะฟื้น มีข่านะคะ ข่าเหลืองของป้าอยู่มุมนั้นก็รู้สึกว่าจะหายไปแล้ว ตายหมดนะคะ ไม่น่าจะเหลือ เสียดายมากเลย ข่าเหลืองก็ต้องเป็นแปลงใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่า เราไม่ได้ให้น้ำตอนที่ขาดฝนเนื่องจากว่ามันเข้ามาไม่ได้เหมือนที่บอกนะคะ ก็เลยตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีข่าบ้านเหลือบ้างอยู่มุมนู้นนะคะ อยู่ในสวนโน้น เรามีข่า มีตะไคร้ มีฟ้าทะลายโจร มีกระชายขาว มีขมิ้นชันนะคะ แล้วก็มีขมิ้นขาวนะคะ ตอนนี้ แล้วมีขิงด้วย ปลูกขิงไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าหัวขิงยังไม่ได้กู้ ไม่ได้เก็บนะคะ ยังไม่ได้เก็บ หัวขิงขึ้น ขมิ้นชันก็ยังเก็บขึ้นไม่หมดนะคะ แล้วปีต่อไปมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเราไม่เก็บขึ้นมาเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากหัวของขมิ้น เดี๋ยวป้าจะพยายามเก็บขึ้นมาไว้อีกอยู่นะคะ มันเยอะอยู่ เก็บขึ้นมาไว้ใช้ประโยชน์นะคะ เดี๋ยวป้าจะไปเอาน้ำย้ายน้ำก่อนนะคะ